สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องนูชแนลนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ด EVO นักรบไวเคที่นะครับผมการ์ดนี้ผมได้มาฟรีๆนะจากการอัพการ์ดลิตเติ้ล นักรบไวเคที่เต็ม 30 นะหลายคนก็คงได้กันเนาะถ้าอัพการ์ดลิตเติ้ลเต็ม 30 กันนะครับผมเราไปดูความสามารถของ EVO นักรบ ไวเคที่กันนะครับผมความสามารถที่1นะทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันนี่ก็จะมีโอกาสที่สเปอร์ได้รับเอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟในระยะที่เราทอยเต๋าได้นะครับมีโอกาส 60 เปอร์ป้องกันการบังคับย้ายใช้ได้ไม่อั้นนะครับแล้วก็มีโอกาส 50 เปอร์ป้องกันขโมย marble นะ ความสามารถที่2นะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 90 เปอร์เลือกหน้าหลัง 8 ช่องแล้วก็ปาดาบนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันมีโอกาส 50 เปอร์ทำลาย marble ของฝ่ายตรงข้ามเหลือ0นะครับผม เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส 70 เปอร์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม1คนเป็นหุ่นไล่กาด้วยนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกท้องฟ้านะที่นี้นะครับมี คุมเต๋าแม่นยำนะครับมีการบังคับย้ายและการดักจับใช้ได้2ครั้งมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp ออฟเนี่ยเป็นออฟตัดการ์ดนะครับผม จี้ที่2นะครับ Super Dimension โลซูเปอร์นะที่นี้นะครับมีชาร์จโล่ทอง มี dimension นะครับออฟเนี่ยเป็นออฟเบิลนะคือผมยังไม่ได้ทำออฟพวกล็อกมงคูณใส่นะครับมันหาไม่ได้นะต้องรออีเวนต์ จี้เข้ามาเผื่อจะมีออฟมาขายนะครับ จี้ที่3นะราชาที่ถูกเนเทศกักขังจี้เนี้ยมีเนเทศใช้ได้2ครั้งมีติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะแล้วก็มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวออฟเนี่ยเป็นออฟกันวิก 60 เปอร์ใช้ได้1ครั้งนะครับผม และก็ G4 นะครับบัตรเชิญเพชรสีแดงนะที่นี่ครับมีเชิญมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีการขังคุกออฟเนี่ยเป็นออฟตกเมืองแล้วก็ได้เงินคืนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่า EVO นักรบไวเคที่การ์ดฟรีเอาไปเล่นแล้วมันจะพอเล่นได้หรือเปล่านะครับไปเราไปดูกันในเกม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ ตำนานนักรบไวเคที่โอ้โห เต็มสูบเลยนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เดี๋ยวเล่นก่อนนะ สามเหลี่ยมบวก8มียกเลิก warp เริ่ม turn มี คอร์สป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญ4เปอร์ด้วยโอ้โหเซ็ตก็คล้ายๆกับเรานะอ้าว <laughs> ไม่ปาดาบนะครับไม่ปาดาบ
Double 12
90 เปอร์ไม่ปาดาบ สร้างเส้นทางเปลวไฟนะ ใจร้ายอ่ะเกมอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
โอ้90 เปอร์ไม่ปาดาบ งอนได้ไหมเนี่ยชาร์จโล่นะครับ
ตาฉันแล้ว
ชาร์จโล่นี่จาก
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ หาที่หลบก่อนนะปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไฟมา ปั๊บ
11
วาบไหม วาบ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไป ตรงนี้แล้วกันปั๊บ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ยกเว้น100 เปอร์ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
dimension ไปไม่ได้นะครับ ปาดาบปะเนี่ย ถ้าตำนานนี่จะปาดาบ90เปอร์เนาะเฮ้ย95เปอร์
สร้างแลนด์มาร์ค
ของเราอ่ะ ปาดาบ90เปอร์ ตำนานปา95อีโวปา90แต่ประเด็นคือไม่ปา ไม่วาร์ปนะ เดี๋ยวไปดูเซตของเขานะครับ
12
เซตของเขานี่มีหมวกชาร์จโล่เนาะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มี ราชายถูกเนได้กักขังมีบัตรเชิญเพชรสีแดง เกาะที่ซานต้าใส ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกับผมนี่แหละมีชาร์จโล่มีเดินหน้าถอยหลังมี dimension มีขังคุก
Double 10
มีป้าย stop
ตกพื้นที่พิเศษ
อะไรอีกมีเนเทศ มีเชิญ นู่นนี่นั่นเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ จี้เฉย แต่ pattern ในการเล่น เหมือนกันเป๊ะๆป้องกันขโมย marble นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ยังไม่ไปเก็บดาบนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ป้องกันขโมย marble ป้องกันขโมย marble 3ดอกซ้อนโอ้โหเก่งเกินไปแล้วเพื่อน ถอย 9ไปนะ
9
อย่าเพิ่งโดน3นะใจเย็นนะ ไม่ป้องกันแล้วนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ใช่ หมวกเหลืออีกครั้งเนี่ย
เสี่ยงดวง
เหนียวไว้ลูกเหนียวไว้ ไม่ป้องกันแล้วนะ กู้
ตกพื้นที่พิเศษ
กลับเมืองปะเนี่ย ล้างเอฟเฟกต์ ขโมยมาเบิ้ลแล้วด้วยแต่ว่าไม่มีนะเอ้ยยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตาฉันแล้ว
ปาดาบแหมนึกว่าจะไม่ปาเราแต่ละปาไปทีนึงนะปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
dimension นะครับ dimension วางนี่นะปั๊บ วาบเลยไหม วาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ใบแดงของฉัน ปั๊บ ตอบมา ตังไม่พอเชิญนะครับ ปาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเกิดเราวางที่ตรงนี้ เราลุ้นสาบ เป็นหุ่นเล็กกาโอ้เปลวไฟไม่มา สองได้ไหมลูกเอาได้อยู่
12
สาบ ขอสาบหน่อย จึ๊ก
ตกพื้นที่พิเศษ
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาออกนะ ลุ้นขังคุกนะ ขังคุกมับ ไม่ขังจ้า ปาดาบ ถ้าเกิดเราปาดาบ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดหมวกนะ แต่มันชั่นไม่ได้เดี๋ยวโดนเนเทศเปลวไฟ
ตาฉันแล้ว
โอ้เปลวไฟไม่มาเลย
Double 12
สาบ ตึ๊บโอ้สาบไม่เข้านะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาออกนะครับขโมยมาเบิ้ล
พื้นที่พิเศษ
ล้างเอฟเฟกต์ด้วย ขังคุก มับ ขังไม่เข้านะ ถ้าเราปาดาบ ปั๊บปาดาบไปทีหนึ่งติดหมวกโอ้โหเปลวไฟไม่ออกเลย70
ตาฉันแล้ว
เปอร์
11
อ๋อถอยวืด สาบลูกสาบ สาบนะเอาสาบไม่เข้านะโอ้โหเปลวไฟไม่ออกเลยจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาดาบทีนึง ไดเมนชั่น
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ฝ่ายตรงข้ามก็เหนียวจัดนะ กันขังคุก ตังไม่พอเชิญ ปาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียคมป้องกันไปนะ ตอบวางเปลวไฟมาโอ้โห
10
ถอยแป๊กไปนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เหนียวไว้ลูกป้องกันขโมยมาว่าเหนียวไว้ เรียบร้อย โอ้ยืนได้ตั้งนาน เสียดายนะเปลวไฟไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
พอจ่ายไหมเนี่ยเอ้ายังไม่ล้มละลายนะ พอใจพอใจ ซื้อขายสำเร็จ เปลวไฟมาโอ้ยกว่าจะมาให้
Double 12
วาร์ปไหมต้องวาร์ป ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ยมาเบิ้ล กลับเมืองปั๊บบังคับจ่ายเงิน เชิญ ป่าดาบ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไดเมนชั่น อ้าว ป่าดาบไปแล้วนะ ป่าเข้าด้วยแหละปั๊บ ขโมยมาเบิ้ล การ์ดบิน ตกเมืองเราขาย
สุดยอด
ไดเมนชั่นไม่ได้นะ
ตาฉันแล้ว
เปลวไฟมาอ้าวซื้อแกล้งเขา <laughs> สาบลูก
Double 12
สาบหน่อยสาบหน่อย มับ บังคับจ่ายอ้าวไม่น่าเชื่อนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
รอดเฉย มา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อีโวนักรบเคที่โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครๆก็มีกันน่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เซตที่เขาเล่นนี่มีหมวกโล่ซุปเปอร์มีคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบ
พิธีมอบรางวัล
หอไฟฟ้าซุปเปอร์ไดเมนชั่น โดนแม่เหล็กทำลายเต๋ามีการขังคุก
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่อยู่ใน buff มีจัดงานด้วยโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง จุดอ่อนของเขาน่าจะกันขังซุปเปอร์น้อยนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เราจะต้องขังคุกจากนั้นเราก็ เหยียบเขาด้วยเปลวไฟนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไง ฝาดาบ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไดเมนชั่น
ตกพื้นที่พิเศษ
ขุนขังคุก ใบแดงฉัน ขังคุก มับ ไม่ขังจ้า เชิญ เฮ้ยผมวาง stop ผิด น่าจะวางไว้ข้างหลัง ฝาดาบปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไง ผมว่าแล้วผมวาง stop ผิดจริงด้วย ถ้าทอยกับหลัง ถ้าทอยกับหลังเนาะ ทอยลงเมืองก็ไปเลย ซับ อ้าวไม่มีเนเทศนี่หว่า ผมไม่มีเนเทศนะวาร์ปดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
บังคับจ่ายเงินเหนียว ขโมยมาเบิ้ล แดงฉันขังคุกมับโอ้ยขังคุกไม่เข้า เชิญ ทำลายมาเบิ้ลนะแต่ว่าป้องกันขโมยมาเบิ้ลเขาออกนะ ตัดการ์ดไปนิดนึง ยอมไหมเนี่ย ยอมเถอะเพื่อน ยอม
สุดยอด
ไม่ยอมนะบาดาบ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไปมา เราจะ เบิ้ลไปก่อน
12
ปั๊บเหยียบเปลวไฟมับขโมยมาเบิ้ลนะ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ พระอภัยมณีนะ พระอภัยมณีเนี่ยมีเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะ <laughs> เราไม่มีการเคลื่อนย้ายอัญเชิญ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เวลาเจอสายอัญเชิญเนี่ย เราจะเล่นลำบากหน่อย แต่ถ้าเกิดไปเล่นด่านที่มีปกป้องพื้นที่อย่างด่านครัวเวทมนต์ใช่ไหม ถ้าเล่นด่านครัวเวทมนต์อ่ะการ์ดเนี่ยไม่ต้องมี costume ก็เล่นได้นะเก่งเลยนะ
12
พระนี่มาใน
ตกพื้นที่พิเศษ
หมวกซันต้าลูดอฟบัตรเชิญเพชรสีแดงฉลามแมวน้ำสุขสันต์แล้วก็ เกาะซันต้าที่อาศัยนะ โอ้โหยังตึง
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ตึงมากตึงมาก ไง วางเงา
2 ตกพื้นที่พิเศษ
ดูเขานะว่าเขาจะกันยังไง เราจะเล่นยังไงประเด็นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางเงา
3
ไงเอ่ยยังไงเอ่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไหวเพื่อน โอ้โหกันดีมากนะ ฝ่ายตรงข้ามกันดีมาก ฝาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เปลวไฟมาสต็อปไม่มานะ
12
ยังไม่วาบ วาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
กลับพื้นที่ของฉัน วาบ ตอบวางได้ไม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้จ้าเชิญ เจาะผมกันไปชั้นหนึ่ง ฝาดาบ ฝาดาบปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เจาะผมกันนะ ตอบวางเดี๋ยวเราจะ ไว้ตรงนี้ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เลือก ระเบิดน้ำ ระเบิดน้ำนี่ล้างเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามออกปั๊บ ถังคุก ฝาดาบได้ไหม ฝาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งสต็อป
ตาฉันแล้ว
เปลวไฟมาล้มเลยเนาะ ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ยืนอยู่บนเอฟเฟกต์ปรโลกแล้ว เราล้มมาเลยดีกว่าเบิ้ลได้อ้าวเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้
10
ปั๊บ บังคับจ่ายเงิน
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปแดงฉัน ปั๊บ บังคับจ่ายเงิน เชิญไหมไม่เชิญ Dimension ปั๊บ
สุดยอด
เรียบร้อยโอ้โห ใช้ได้อยู่นะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ผมว่าเขาแจกดีอยู่นะเนี่ย แจกผู้เล่นใหม่นี่ <laughs> พอเล่นได้เลยนะ ใช่ไหม อย่าลืมไปทำกิจกันนะทุกคน ไปทำมาเล่นเถอะเก่งจัด <laughs> เนี่ยอย่างสมมติว่าท่านรับ ไอตัวลิตเติ้ลมาท่านก็มากดเริ่มภารกิจ กดเริ่มภารกิจก็นี่นะครับทำภารกิจตามที่เขาบอก เล่น10ตา login เล่นเกม login เล่นเกมเล่น login เล่นชนะนู่นนี่นั่นนะครับแล้วอัพให้เต็ม อัพให้เต็มก่อนวันที่21สิงหาคมนะมีเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย 3-4 วันยังไงก็ทันนะครับถ้ากลับมาเล่นวันนี้ก็ยังทันนะ แต่ถ้าใครที่ ได้ตัวอีโวมาแล้วก็เอาไปต่อยอดเอาว่าจะทำตำนานไหมก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่สำหรับผมอ่ะแค่ตัวอีโวก็แจ๋วแล้วอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย